สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะชบาไก่ชนค่ะ
คุณหมีไก่ชนครับผม
ในรายการเกิดมาดัง
เกิดมาดัง
วันนี้นะคะ
ครับ
อ่ะก่อนอื่นเลย ขอขอบพระคุณค่ะสปอนเซอร์หลักของพวกเรานะคะผลิตภัณฑ์จากคุณม็อบค่ะผงขมิ้นแดงตราเพชรศิลานะคะ
ครับผม ครับ
ผลิตภัณฑ์มหาชัยของพี่ขวัญนานาภาคและดรเซฟค่ะ
ครับ
สำหรับสปอนเซอร์ท่านอื่นที่อยากเข้ามาสนับสนุนพวกเราทีมงานบ้านไก่ชนนะคะติดต่อได้ช่องทางนี้เลยจ้า
ครับผม
อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงยอดปากก๋อยแห่งปีเลยก็ว่าได้ตัวนี้โคตรเก่งเป็นลูกเต่าเพชรนำโชคนะ
ได้ ครับ
สายไก่กัดตีหลัง เพิ่งได้แชมป์มาล่าสุดเลยเจ้าดีโดของพญาช้างศึกนั่นเองค่ะ
ตัวนี้นะครับฉายาว่ายอด ปากก๋อยใจดำ
เออ ใช่ เจ้าดีโดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาเป็นลูกเพาะของทีมงานพญาช้างศึก
ครับ
เป็น พ่อเนี่ยก็คือเจ้าโชคชัยบวกแม่มิตรภาพนะคะเจ้าโชคชัยก็คือไก่ของเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชค
ใช่ครับ
สายแม่เนี่ยค่ะเป็นสายเก่าของเพชรนำโชคเช่นกัน
ครับ ที่นำมาพัฒนาต่อ
ที่ใช่ที่ทีมงานพญาช้างศึกเนี่ยเอามาพัฒนาก็ออกมาเป็นเจ้าดีโดตัวนี้
ครับผม
สำหรับสถิติเขานะคะรวมไฟล่าสุดด้วยเนี่ย4ไฟและ
ครับ
ไฟที่2นะคะ202,000ที่ภูมิไพริน อันนั้นชนะมายกที่4 แล้วก็มีไฟที่3นะคะ110K
ครับ
ชนะมาอันกว่า
ครับ
และไฟล่าสุดเลยที่ผ่านมานี้
ขึ้นเขาใหญ่เลย
ไฟนี้ ใหญ่มากติดตาเซียนหลายๆคนสุดๆ
ครับ ใช่
20M ค่ะ ไปเจอกับโคตรพม่าตัวเก่งของราชสีห์สารฟาร์มเหล่าโชคเจริญราชสีห์อย่างเจ้าบิ๊กเบนซ์เจ้าบิ๊กเบนซ์นี่ก็ไม่ธรรมดาสถิติชนะมา
อืม ใช่ครับ
9 ไฟ มาไฟนี้เจอกับเจ้าดีโดนะเจ้าดีโดรวบแชมป์ไปได้ในยกที่ 4 นั่นเองวันนั้นได้ดูไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดูครับผม
ดูที่ไหนจ๊ะ
ดูที่ www ครับบ้านไก่ชน .com นะ
ค่ะ
รับชมถ่ายทอดสดดูคลิปย้อนหลัง
ค่ะ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับรวมถึงรายการดีๆจากบ้านไก่ชนครบจบในที่เดียวเลยครับผมก็วันนั้นที่ดูนะครับก็
อืม ใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็นคู่เด็ดคู่มันครับผมเก่งกันทั้งคู่
จริง
ทำการแสดงกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลย
ใช่
ก็วันนั้นครับปล่อยห่างเข้ามาอันแรกเนาะก็เป็นเจ้าบิ๊กเบนนะครับเป็นตัวพี่อยู่นิดหน่อย อันแรกเนี่ยคือมันมากครับผมข้ามกันไปข้ามกันมา
อืม
บิ๊กเบนนะครับก็จะเป็นไก่ ขยับบิดหาช่องแข้งดีแข้งลึกส่วนดีโดเนี่ยก็ประกบติดไม่ห่างเลยโซโล่หลังแข้งดีแข้งลึกเช่นกัน
ค่ะใช่ใช่ อืม อืม ค่ะ
ก็อันแรกเนี่ยข้ามกันไปข้ามกันมาครับเบียดกันไปเบียดกันมาหมดอันแรกเนี่ยก็เป็นบิ๊กเบนนะครับเป็นตัวพี่ แล้วก็เข้ามาอันสองเนี่ย ช่วงต้นๆนะครับก็ยัง สูสีดูดีแต่พอมาปลายๆบิ๊กเบนเริ่มมีอาการ
ค่ะ
ก็หมดอันสองเนี่ย เหลืออยู่ที่เสมอในเสมอกัน
อืมอืมอืม
อันสามครับ เป็นทางดีโดเริ่มมาครับ
อืมใช่ค่ะ
นะข้ามมาเป็นของเจ้าดีโดหมดอันสามเนี่ยก็นำอยู่เป็นตัวพี่ครับอยู่ประมาณ 5-6 ช่วงตัว
อืมอืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วครับคู่นี้มามีผลกันในต้นอันที่4ประมาณ5นาทีแล้วก็เป็นเจ้าดีโดนะครับจากพญาช้างศึกเก็บแชมป์ควายไทย 20M ไปได้สำเร็จครับผม
ค่ะ สไตล์การชนเป็นยังไงบ้างคะตัวนี้
จุดเด่นและสไตล์นะครับของเจ้าดีโดตัวนี้เนี่ยก็เป็นไก่ที่ครบเครื่องเลยครับผม ประกบติดชิดไวชนดีชนลึกชนละเอียด
ค่ะ
วันนั้นก็ เข้าหาคู่ต่อสู้ไม่ห่างเลย
อืม
นะเป็นไก่แข้งดีแข้งลึกแล้วก็ซัดเข้ามากซัดจุกซัดดำเลยนะสำหรับเอาเจ้าดีโดตัวนี้
ค่ะ และหลังจากที่ชนะนะคะก็มีการทาบทามปิดดีลเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
จะย้ายไปเป็นพ่อพันธุ์หลักที่เพชรนำโชคนะคะในค่าตัว
ครับ 2M
2M
ครับ
ใช่เจ้าตัวนี้นะคะจะไปเป็นพ่อพันธุ์หลักเนื่องจากเป็นลูกเหล่าของเซเปิลเขาด้วยแหละแกก็เลยซื้อกลับไปนะครับเพื่อไปเป็นพ่อพันธุ์รอดูรอติดตามผลงานลูกเจ้าดีโดตัวนี้ได้เลยว่าออกมาจะเก่งจะเจ๋งเหมือนพ่อไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่อยากเห็นฝีไม้ลายแข้งเขาอยากดูคลิปเก่าย้อนหลังอย่าลืมนะคะเข้าไปที่ www.bankaichon.com ได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาและสืบสานกีฬาไก่ชนพื้นบ้านของประเทศไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม
ค่ะส่วน EP หน้านะคะเราทั้งสองคนจะนำไก่เก่งไม่เลือกเกิดตัวไหนมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านไก่ชนของเราไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าในรายการเกิดมาดังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เกิดมาดัง สวัสดีครับ